สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ครับ
ต้องย้ำ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เครื่องนิ่มมากเลย โอ้ นิ่มมากเลยครับ โอ้ สองเพลาสโลกลาง โอ้โห คันซีสวยครับเครื่องนิ่ม
แล้ว
160แรงนะครับตอนนี้ โอ้น่าจะติดสองเพลาหรือเปล่าเนี่ย เสียงเพลา น่าจะยิงไงนี่ไว้หรือเปล่า DL อ่ะ สองเพลาอ่ะ
เจนจุกไหนมัน ขนาดเจนเงยไหนมัน
จับแล้ว
โอเค
เครื่องแน่นมากเลย มันฝืด control ฝืด
เปลี่ยนไปเลย ผมว่าเป็นเพราะสาย control แหละ
มันชนอะไรนี่
อะไร
ไฮดรอลิก
ฮะ
ไฮดรอลิกหมด
น้ำมันขาด
น้ำมันขาดครับ
ไฮดรอลิกอ่ะ
ครับ
น้ำมันเก่าได้ไหม เอาไปพอไปก่อนแล้ววะ
มันขาดครับ
ทั่วเนาะ ทั่วหมดจอดทั้งปี
ปิดการขายเรียบร้อย
นี่มันเป็นอะไรเป็นน้ำหรือไง
ลองแล้วครับ ปิดการขายเรียบร้อยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ นี่คุณโอนก็มาย้าย ไปลงหนองสองห้องนะครับ
รับจบครับ
รับจบรับจบ
<laughs> ปั๊มเป็นไรเนาะ พร้อมจะเดินทางแล้วนะครับ อันตรายครับ อันตรายครับ อันตรายครับโรลเลอร์10 ลูกครับ อันตรายครับ โอ้ อันตรายครับ roller 10 ลูกมันจะกระดก อ้าวขึ้นอย่างปลอดภัยครับผม แถวเสีย เยี่ยมมาก เนี่ยเขาเรียกรถกระเทยมันจะกระดก roller มันน้อย ถ้ามันจะเป็น11ลูกมันจะไม่เป็นไร โอ้สุดยอดเลย อ่ะพร้อมครับ เสี่ยหมางจัดการ นี่ ลูกค้าจะให้ไปส่งที่ น้องสองห้องนะครับส่งบ้านในหน้า ครับ จัดส่งโดยเสียโอนครับผม ลูกค้าเอาไปจอดบ้านในหน้านะครับ แต่ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆนะครับ มันหมานครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่บล็อกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะครับ